ผมก็อยากให้ผมแพงแบบนี้แหละ
อย่างนี้เลย
ผมอยากให้มันดูแพงเลย เอาของแพงคือของที่มีคุณค่าไง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าข่าวที่
แสดงว่าของดีจริง
แสดงข่าวที่ออกมาอันนี้ไม่ใช่ข่าวโคมลอย
แพง ผมอยากให้แพงแบบนี้แหละ
อย่างนี้แหละ
ผมไม่รู้หรอกว่าคณะอื่นราคาประมาณไหนแต่ว่าคือเราสำรวจราคาของเราแล้วไง
เออ
แต่ว่าคือถามว่าราคาที่ที่ที่โพลสำรวจมานั้นน่ะ ไม่ถึงราคานั้นหรอกครับ
อ๋อไล่ๆกันแหละนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ระยะทางด้วย
อ่าใช่ใช่
นะครับ อันที่ว่าสาวน้อยแพงแพงสุด แล้วก็ราคานั้นไม่เป็นจริงครับ
โอ้
ครับ
เอาเป็นเอา
นอกจากราคาที่อันนี้คือมันไกลจริง ๆ เราก็บวกขึ้นมา
เอ่อตามระยะทาง
นะครับ ใช่หรือเทศกาลเป็นธรรมดาของราคาหมอลำที่มันหกเก้าครับ
อ่า ปีหกเก้า
คิว ใช่ครับ ครับร้อยกว่าคิวงานแล้วปีหกเก้า
โอ้ my god
ใช่ครับ
โอ้เหรอ
ลอยกระทงถึงปีเจ็ดสาม
ฮะ
ของแสบอยู่กับผู้มักหรอก
นี่คือต้องมองในมุมนี้
แต่ถ้าให้ผมแยกออกไปออก เฉพาะองค์หญิงคนเดียว
เออ
หลายหมื่นบาทนะครับ
หลายหมื่นแล้วอ่ะอุ๋งอิงก็หลายหมื่นมีออมแอมมาอีกมีโจอีกบวกบวกบวกกันไปอีกเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ สู่สายใยอีก วัดศิวดลอีก
ใช่
อ่า เจ้าของเพลงดังหลายๆเพลง
ใช่เขาเรียกว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมขุนพลศิลปิน
ผมไม่ได้บวกเลยคือรวมกันในราคานี้ต่างหาก
อ่าใช่ใช่
นี่ไง
คลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าของความดังนะคะพี่น้อง ความดังความปังของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะคะ ให้บอกว่าติดอันดับหนึ่ง ของ ของวงการหมอลำนะคะพี่น้องเอาก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน เจ โอ ทู นำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนั่นละนะคะพี่น้องนะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของความดัง ความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือเรื่องเล่าของ หลายผู้หลายคน ก็ได้นำไปเว้าไปโซกันนะคะพี่น้องไปเว้าว่าวงหมอลำที่มีราคาจ้างว่าจ้างสูงที่สุด ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง บาดนี้ก็คือสูงเพราะหยังจังใดนะคะก็เลยเฮ็ดให้คนลูกทุ่งนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเพจดังเออคนลูกทุ่งเพิ่นเองได้มาสัมภาษณ์แอดเพิ่นเองก็ขอหยิบยกเสียงนะคะพี่น้องเอาแต่เสียงเพิ่นมาให้ฟังก็แล้วกันนะคะเอาว่ามาเว้าให้ฟังว่าเป็นจังใดแนวใดความเป็นมานะคะก็ได้ให้ฟังไปแล้วนะคะพอฟังแล้วแล้วก็จับต้นชนปลายได้ใจความว่าบอสโจเองก็อยาก บอกว่าเพิ่นว่าราคาแพงก็บ่ได้ว่า เพราะว่าหยังเหตุที่สิแพงได้ก็คือ เป็นเพราะมีคุณภาพแม่นบ่พี่น้องแสดงว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเอาจั่งซั้นซะไปแม่นบ่ล่ะมันถึงแพง ของแพงก็ต้องคู่กับของดีแม่นบ่ล่ะคะพี่น้องอย่างสินค้าแบรนด์นอกแบรนด์เนมจังซี้ราคาเป็นหยังจังสูงแท้ก็แสดงว่ามีดีแม่นบ่พี่น้อง บอสโจเองเพิ่นก็ได้เว้าถึงนะคะพี่น้องว่าวงของบอสโจบ่ได้แยกนะคะบ่ได้แยกศิลปินบ่ได้ตีราคาศิลปินแยกออกไปนะคะคือรวม แล้วที่สำคัญก็คือกับเบื้องที่ระยะทางเบื้องที่เทศกาลนะคะเรื่องเล่าของราคานะคะพี่น้องที่ได้บวกเพิ่มขึ้นไปนะคะบ่ได้มาบวกเรื่องเล่าของศิลปินแต่อย่างใดถ้าหากว่าแยกออกไปถ้าสิไปเว้าเรื่องเล่าของศิลปินนะคะเฉพาะอุ๋งอิ๋งนี่ก็หลายหมื่นนะคะถ้าเพิ่นสิคิดว่าเพิ่นแยกออกไปราคาวงเท่านี้แล้วก็เท่านั้นเท่านี้นะคะอันนี้เพิ่นเอาว่าเพิ่นร่วมกันเลยบ่ได้หมายความว่ามีแต่อุ๋งอิ๋งเด้พี่น้องศิลปินที่มีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองลองไล่เบิ่งพี่น้องบ่ว่าจะเป็นบอสโจนะคะเพิ่นเองก็ถือว่าเป็นศิลปินดังผู้หนึ่งคือกันผู้พอก็เลยนะคะพี่น้องแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องพร้อมกันนี่ก็คือน้องออมแอมแม่นบ่คะพี่น้องแล้วก็มีพระเอกวัดศิวดลอีกเห็นบ่คะแล้วก็มีสุสายใยอีกเห็นบ่คะศิลปินที่มีเอ่อซิงเกิลเป็นของเจ้าของบ่ได้น้อยเลยอีกหลายๆคนบอสโจเว้าถึงอาจจะเว้าถึงบ่เบิดก็ได้นะคะตรงนี้แหลักก็คืออีหลาน้อยถ้าเอาอีหลาน้อยแยกออกไปนะคะตีราคาอีหลาน้อยก็พอเท่านั้นเท่านี้สูงไปอีกพี่น้องเนาะเอาในราคาว่าจ้างตรงนี้นะคะถือว่าบ่ได้แพงจนเกินเหตุนะคะพี่น้องหลายคนก็บอกว่าเอ้าถ้าบอกว่าราคาอยู่ประมาณ สี่แสน คะแนนนี่บ่ต้องทอนนี่ก็ยอมนี่เห็นบ่คะนั่นหมายความว่าเพิ่นมาเบิ่งหน้างานแล้วหลายคนมาเห็นหน้างานก็บอกว่า สี่แสนบ่ต้องทอนนี่ถือว่าสุดๆแล้วนะคะพี่น้องคุ้มเกินคุ้มนะคะนี่คือราคาว่าจ้างตอนนี้ถือว่าเป็นอ่าวงที่มีราคาสูงที่สุดตอนนี้บอสโจก็ยอมรับแล้วก็มีความปรารถนาจะให้เป็นแบบนั้นล่ะว่าซั่นนะคะแต่จริงๆแล้วถ้ามาเบิ่งหน้างานแล้วพี่น้องคุ้มเกินคุ้มคือว่าบอสโจทุ่มทุนสร้างอีหลีนะคะทุ่มสภากำลังทุ่มทุกสิ่งแนวนะคะส่วนคิวงานตอนนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่าคิวงานเด้อเต็มแล้วพี่น้องหกแปดนะหกเจ็ดคือปีนี้แม่นบ่คะหกแปดนะเต็มแล้วพี่น้องนะคะส่วนหกเก้าร้อยกว่างานแล้วนะคะตอนนี้ก็คือหากว่าเจ้าภาพท่านใดสนใจก็ยังปีหกเก้ายังพันได้เต็มเด้อพี่น้องเด้อนะคะพร้อมกันนี้นะคะถ้าบอกว่าเป็นมือลอยกระทงมือเทศกาลนะคะพี่น้องย่าวไปย่าวไปฮอดปีเจ็ดสามแล้วพี่น้องเออคิดเบิ่งเอาปีเจ็ดสามพี่น้องเออนี่เด้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหาละคนว่าฮือกันหาบ่ยื่นก็สิได้เห็นบ่นี่ว่าซั่นเพิ่นว่าผู้ใดบ่ยื่นก็บ่ได้เห็นอีหลีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจ้างยาวไปอีหลียาวไปฮอดเจ็ดสามก็มีพี่น้องเอาคิดเบิ่งนี่คือเจ้าภาพเพิ่นได้จองไว้แล้วพี่น้องแต่ถ้าหากว่าได้ไปเห็นหน้างานเด้อพี่น้องเด้อคาดการณ์ว่านะคะพี่น้องหลังจากอ่ามีการว่าจ้างไว้แล้วที่ได้ราคาเก่าอยู่นี่คือว่าจ้างไว้แล้วก่อนหน้าแต่ถ้าบอกว่ามาจ้างณต่อไปนี้บ่แน่พี่น้องเพิ่นอาจจะขอตืมเท่านั้นเท่านี้เป็นเรื่องเล่าของการพูดคุยกันตกลงกันนั่นเองนะคะเอานี่คือเรื่องเล่ามาเว้าสู่ฟังนะคะแล้วบัดนี้ซุมื้อนี้หั่นพี่น้อง บอสโจเพิ่นเฮ็ดเพลงออกมาล่าสุดนะคะเฉพาะเพลงของเพิ่นน่ะนะคะพี่น้องบอกว่ากินใจบักคักนะคะพี่น้องก็คือเป็นเพลงหัวใจนักสู้นั่นไอ้เพิ่นอยากจะเสริมเติมตรงนี้จักหน่อยเฉพาะเพลงนี้ก็บอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง เฮ็ดออกมาได้ดีมากนะคะหลายผู้หลายคนฟังแล้วก็น้ำตาไหลน้ำตาเล็ดนะคะพี่น้อง แต่หาลางคนบอกว่าเทิงไห้เทิงเดนะคะพี่น้องเดอย่างว่าติเดอ่าติบนะคะพี่น้องให้บอสโจนะคะมาเบิ่งติบหลังเวทีสำหรับเมื่อคืนนี้พี่น้องบ่ได้หน่อยเด้อพี่น้องเต็มหน้าตักเลยพี่น้องเต็มหน้าตักอีหลาน้อยลำเพิ่นเลยทีเดียวลำเพิ่นลำแพนนะคะนับเงินแบบชนิดที่ว่าหนาฮักอีหลีนะคะอันนี้ถือว่าสุดยอดนะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่ได้นำมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องความหนาฮักหนาแพงนะคะกับพี่ภาพมาตอนมาฝากแน่จักหน่อยนะคะเอาตามนั้นนะคะพี่น้องหากท่านใดเข้ามารับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนแน่นะคะอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปบอสโจเพิ่นได้ฝากช่องกับแอดเพนเฮงๆปังๆสุขุสุขคนนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆในความกรุณาของบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะขอบคุณเลยค่ะนะคะเชิญติดตามรับชมค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ